วีโก้แชมป์ปี 11 ตัวสูงเข้าใหม่นะครับ 189,000 บาท มาเบิ่งกันเลย รถคันนี้ดาวน์ 300 กับค่างวด 3,900 มาเบิ่งครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเห็นบ่นี่ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 หน้าคานซ้ายขวาเดิมเบิดนะครับ มาเบิ่งภายในบ่นี่ สีรอบคันนี่ เอ้า รถคันนี้สีสันคือสดใสแต่ว่า มาเบิ่งภายใน เปิดแคปได้รถคันนี้ 189,000 บาท ปี 2011 ตัวสูงนี่นี่ ไปหาใช้ได้นี่ คุณ โอ้ มาเบิ่งคันนี่ คานซ้ายขวาเดิม รถเดิมๆ ดีๆ แบบนี้ เขาคือขายถืกแต่ว่า 189,000 มาเบิ่งมานี่ เข็มไพ่ 250,000 พับกระจกก็ได้ เห็นบ่ นี่เดิมๆ กันเลยนี่ รถบ่เคยแกะเลยแหม เห็นบ่ ภายในก็สะอาดสะอ้าน 189,000 ปี 11 แบบนั้นนี่ ดูดิ สีสันเดิมๆ นะ รถคันนี้ โอ้ คักคักคัก กันชนท้ายกันยังใหม่ๆ อยู่ ได้เป็นตัวอีกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ นี่ สีสันไหม สีสันรถคันนี้ไหม หม่องอื่นอาจสิ 250,000 260,000 ก็ว่าข่อย 189,000 ก็พอแล้ว นี่ กำไรหลักพันข่อยก็เอานั่นละ นี่ภายในสะอาดสะอ้านนะ กระจกไฟฟ้าเห็นบ่ นี่ เดิมๆ สดๆ ใสๆ รถคันนี้ อุ้ย